นะคะ ไปค่ะ ไปต่อที่ร้านต่อไปสำหรับร้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
พริกแกงครัวภาคินครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นพริกแกงครัวภาคินฮะ
อันนี้ ค่ะมีอะไรขายบ้างคะวันนี้
แล้วก็มาจากผลิตจากวิสาหกิจชุมชนพริกแกงห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีฮะ
ค่ะ
ซึ่งเมืองการ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องแกงเผ็ดแกงป่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราทำออกมาเป็นกระปุกเนี่ย
อืม ค่ะ
ด้วยนวัตกรรมของการวิจัยของ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
ค่ะ นี่
ร่วมมือกันเพื่อเขาวิจัยออกมาเพื่อให้ สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นหลักการของ พริกแกงห้วยกระเจ้าของเราเนี่ยเวลาได้นวัตกรรมมาเนี่ยก็คือมันสามารถเขาเรียกว่า water out
ค่ะ
separate นะครับก็คือเป็นการดึงน้ำออกจากพริกแกง
ค่ะ อืม
มันทำให้พริกแกงของเราเนี่ยเป็นพริกแกงที่แห้ง
อืม
นะครับพอเวลาพริกแกงของเราเป็นพริกแกงที่แห้งเนี่ยมันจะมีประโยชน์2อย่าง
ค่ะ
อย่างแรกก็คือมันจะทำให้ประหยัด
ค่ะ
เพราะเวลาพริกแกงที่แห้งมันไม่ต้องผสมน้ำเวลามันไปโดนเราใช้แค่นิดเดียวเวลามันไปโดนน้ำก็เหมือนกับตำใหม่ๆสดๆนะฮะ
อืม อืม
มันทำให้คงสีคงกลิ่นคงรูปได้ดี
นี่นะคะ
นะฮะ ส่วนประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บได้นานครับ
ค่ะ เก็บได้นาน
เพราะว่าเวลาพริกแกงที่มันแห้งได้มาตรฐานเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถที่จะเก็บได้เป็นปีนะครับ
อืม
โดยเฉพาะ พริกแกงพวกที่แห้งได้มาตรฐานอย่าง3ตัวไม่ว่าจะเป็นพริกแกงเผ็ดแกงป่าพริกแกงเผ็ดใต้พริกแกง เผ็ด พริกแกงส้มภาคกลางเนี่ยตัวนี้
ค่ะ
มันจะแห้งได้มาตรฐานแต่ว่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันมี
อืม
วัตถุดิบบางชนิดคือแกงส้มใต้ไม่สามารถที่จะทำแห้งได้อันนี้ต้องแช่ตู้เย็นนิดนึง
ค่ะ อืม อื ม
ยกเว้นอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ
อันนี้วิธีทำก็คือไป
ก็ง่ายๆเลยฮะ
ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ก็คือละลายน้ำ
ค่ะ
เราผสมหมดแล้วทุกอย่างไม่ว่าเป็นกะปิไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงที่มันได้รสอยู่แล้ว
อืม
เราก็แค่ผสมน้ำเนื้อใส่ผักใส่เรียบร้อยแต่ว่าถ้าอยากจะเพิ่มหวานเพิ่มเปรี้ยวเลย
อืมอืม ก็คือปรุงได้ตามใจชอบ
ตามใจชอบนิดหน่อย
นี่ก็ถือว่าเป็นแบบสำเร็จรูปมาเลยนะคะ
นะครับ ก็คือเหมาะกับ แม่บ้านในเมืองกรุง
อืมนี่นะคะใครไม่มีเวลาเนาะคุณพี่เนาะก็คืออยากทานแบบแกงใต้อยากทานแบบพริกแกงอะไรอย่างนี้แบบเผ็ดๆเนาะแซ่บๆก็คือแบบเราทำมาให้แล้วเนาะอยู่ในรูป
นะครับแม่บ้านในเมืองกรุง ใช่ครับ ได้ฮะ แน่นอนเราถึงรสถึงเครื่องแล้วคงสีคงกลิ่นคงรูปอย่างที่บอกนะฮะ
นี่นะคะ ค่ะ มีช่องทางการจำหน่ายช่องทางไหนบ้างคะตอนนี้
ก็ นอกจากที่นี่นะครับวันนี้มาแสดงผลิตภัณฑ์ตั้งแต่วันที่17 จนถึง21นะครับที่นี่นะครับ
ถึง ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นก็จะมีช่องทางที่วางตามร้านของฝากที่เมืองกาญนะครับแล้วก็ที่กรุงเทพก็จะมี
ค่ะ
คุณต่อยเพลสนะครับ
อืม
แล้วก็นอกนั้นก็จะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ก็จะมีFacebook
ค่ะ ค่ะ
TikTok
อ่า
นะครับ Shopee
ชื่ออะไรคะคุณพี่
แล้วก็ Instagram นะครับก็คือค้น
ค่ะ
search คำว่าครัวภาคิน
ครัวภาคินเจอทุกแพลตฟอร์มแน่นอนค่ะ
ใช่ครับเจอทุกแพลตฟอร์มแน่นอนครับ
นี่นะคะ ฝากร้านหน่อยค่ะคุณพี่
ฮะ จากวิสาหกิจชุมชนพริกแกงห้วยกระเจ้านะครับชื่อผลิตภัณฑ์คือครัวภาคินนะครับพริกแกงครัวภาคิน
ค่ะ ค่ะนี่นะคะ ใครอยากได้พริกแกงแบบเด็ดๆ ไปลองทานก็คือ search ได้เนาะสำหรับค่ะ
search ได้ทุกแพลตฟอร์มฮะแล้วก็ ในแต่ละแพลตฟอร์มจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆนะฮะมีโปรโมชั่นเด็ด
ใครอยากรู้โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ก็คือเข้าไปตามแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มได้นะคะ search คำว่าครัวภาคินได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ นอกจากจะเป็นแบบอาหารคาวอาหารหวานแล้วเราก็ยังมีแบบสำเร็จรูปด้วยนะคะสำหรับมาทำนะคะนั่นเองค่ะสำหรับร้านต่อไปค่ะ ผัดไทยอา